สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ ก็เจอผมอีกเหมือนเดิม แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ก็มากับเพื่อนนะครับ มาบินเล่นด้วยกัน แล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับกับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ ลำนี้ เป็นของลูกค้าพี่ปันจะพี่พี่พี่ปันจำหลัด นะ แล้วแต่ว่าผมใช้เป็นวิทยุ ที สิบสี่ ในการบินนะครับ ลำนี้ก็จะเป็น ชุดไฟแบบเทพๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน แล้วก็ก่อนอื่นฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดลำนี้กันข้างในนะครับ ว่ามีชุดไฟเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ JR FORZA ลำนี้นะครับ สำหรับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ ลำนี้นะครับ จะใช้เบสความยาว สามสองห้า นะครับ แล้วก็ ชุดไฟ ผมจะไล่บอกมาทีละอย่างเลยนะฮะ ชุดไฟก็จะมี servo ยกพีชเนี่ยเป็นของกลาสนะครับ servo กันหางเป็นของกลาสเช่นเดียวกันนะครับ จะอยู่ในนี้นะครับ จะอยู่ข้างใน นี่ครับ เป็นของกลาส Speed Hobby Wing หกสิบ แอมป์ Platinum วี สี่ กล่องเคบาร์น้ำเงินนะครับ แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นในฮอลำนี้นะครับ ก็จะเป็น หางสายพานนะครับ แบบนี้ ใบหางเป็นพลาสติกนะครับ เป็นของ JR จะมีนูนๆตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าเป็น JR Pro Pro นะครับ กิฟเบเอกิฟใบพัดหางหลังก็จะเป็นอลู นะครับ ลักษณะของตัวก้ามปูเนี่ยจะเป็น อ่า ดี เอฟ ซี ก็คือประกบบนประกบล่างนะครับ ตัว tail slide จะมีราง มีรางนะครับ ให้ให้ให้ตัวก้ามปูจับนะครับ บนกับล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ฟินตั้งเป็นคาร์บอนนะครับ ฟินตั้ง นะครับ ฟินตั้งเป็นคาร์บอน บูมของ JR FORZA เนี่ยจะเป็นบูมที่มีที่มีขนาดจะใหญ่กว่า อ่าพวกฮอทารอตทั่วๆไปนะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่ เพราะว่าสายพานที่วิ่งอยู่ข้างในเนี่ยมันก็ต้อง มีพื้นที่หายใจด้วยนะครับ แล้วก็ฟินนอนนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็มีตัวประคองลวดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวประคองลวด เฟรมข้างนะครับ เฟรมข้างก็จะเป็นคาร์บอนบางๆนะ ไม่ไม่หนามากนะครับ เพราะว่าเน้นเบานะครับ main gear จะมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ แต่ว่าก็มีรูตรงนี้ด้วยนะครับ ทำให้เป็นการลดน้ำหนัก แป้นวางแบตนะครับ เขาเรียกว่าถาดแบตตรงนี้ก็จะเป็นมีสายรัดเป็นของ JR Popo ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ต้องบอกเพื่อนๆก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ก็ จะเป็นมอเตอร์ของ JR โดยเฉพาะนะครับ มีขนาดเป็น สามพันห้าร้อย เค วี นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าฮอลำนี้มี one way ที่ หัว pinion มอเตอร์ที่อยู่ข้างในนะครับ คือปกติฮอทั่วไปเนี่ยจะมี one way ที่ตรง main gear แล้วก็มีรอกสายพานอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น one way ตรงตรงบูชบูช main gear แต่ว่าฮอ Forza ลำนี้นะครับ จะมี one way ที่หัว pinion มอเตอร์นะครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นบล็อกแบริ่งบนล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นบล็อกแบริ่งบนบล็อกแบริ่งล่างนะครับ อันนี้จะเป็นพลาสติก ที่ออกแบบมาให้เป็นพลาสติก เพราะว่าเวลาที่ฮอตกนะครับ จะช่วยลดแรงกระแทกทำให้ main shaft เนี่ยไม่เกิดความเสียหายหรือคดนะครับ Forza ลำนี้นะครับก็ มี spindle ที่ค่อนข้างจะแข็งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตกเนี่ยแรงๆ แล้วก็ blade เนี่ยไปฟันพื้น spindle คดยากนะครับ ต้องแบบแรงจังๆจริง ๆ นะครับ แล้วก็ขาสกี ขาสกีจะมีขนาดที่สูงนะครับ พอเวลาที่เราลงจอดเนี่ย มันก็จะมีความ มั่นคงหน่อยนะครับ เพราะว่าขาถ้าถ้าขาสกีสูงๆเนี่ย ฟินตั้งหางหลังเนี่ยมันก็จะมันก็จะสูงตามไปด้วยทำให้ใบหางเนี่ย โอกาสที่จะฟันดินก็น้อยลงนะครับ JR Forza เนี่ยเป็นงานของ ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมีมาเป็นน่าจะสิบกว่าปีได้แล้วนะครับ นะครับ โรงงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นงานของญี่ปุ่นเลยว่างั้นนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ชุด head ก็จะเป็น ดี เอฟ ซี นะครับ ซึ่งจะมีตัวลิงก์ grip base นะครับ ต่อจาก ตรง grip base เนี่ยถึง swash plate โดยตรงเลยนะครับ ก็จะมีความแม่นยำสูง สามารถที่จะเอาไปบิน สาม ดี อ่ะโดยที่ กระแทกกระทันมาก็รับได้หมดทุกรูปแบบนะครับ สำหรับฮอลำนี้ เดี๋ยวไปดูฮอลำนี้บิน แต่ผมบินแบบเป็นเซตเดินทางนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
จะไปสามสองห้าได้ไงแล้วมันหายไปไหน สามสี่สิบสองอย่างเงี้ยสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปด
อ่า อันนั้นมันแม่สุดคูณแล้วพี่
เอาเหรอ ก็บอกว่าสามสองห้า
เออ โอเค เปิดวิทยุแล้วนะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ ใส่นะครับ เป็น สองพันเจ็ด เป็นสามเซลล์ สองพันเจ็ด นะครับ ใส่คานูปี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสียบแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาฮอไปวางไว้ตรงที่โล่งๆหน่อยนะฮะเพื่อที่จะบิน บินฮอปเดินทางนะครับ นิ่มนวลชวนฝันนะฮะ โอเค ตอบเลยก็ได้ ครับก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ ลำนี้ก็จะเป็นของลูกค้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวลูกค้าจะส่งวิทยุกับ กับวิทยุก็คือวิทยุอย่างเดียวนะฮะก็เดี๋ยวส่งมาแล้วก็จะบายเข้ากับลำนี้นะฮะ แล้วก็ส่งงานนะครับก็คือบายแล้วก็บินแล้วก็ ให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งโดยใช้วิทยุ FlySky นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอฝากขอฝากเพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจอยากได้เฮลิคอปเตอร์นะครับ สักลำหนึ่งไม่ว่าจะเป็น JR FORZA เอ็กซ์ สามหกศูนย์ Devil สามแปดศูนย์ Devil สี่สองศูนย์ หรือว่าจะเป็น Devil ห้าศูนย์ห้า หรือว่าจะเป็นฮอค่ายอื่นค่ายอะไรก็ก็ตามนะครับ ก็ยังไงก็ ก็ สนใจก็ทักมาหากันได้นะครับสำหรับในคลิปวันนี้ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ